สวัสดีครับ ผมนายประเสริฐสังหลังครูผู้สอนกีฬาโรงเรียนบ้านไหนหนังนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง กีฬาหมัดมวยกันบ้างนะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านไหนหนังของเราเองเนี่ยนะครับ มีความโดดเด่นในกีฬา อยู่หลายประเภทเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกีฬารักบี้ฟุตบอลนะหรือว่าแม้กระทั่งว่า กีฬามวยนะครับ ซึ่งเราก็ได้จัดให้มีการแข่งขันใน จัดและเข้าร่วมการแข่งขันในระดับ โรงเรียนระดับชุมชนระดับตำบล และก็ระดับจังหวัด ที่ผ่านมาในกีฬา เหลืองกระบี่เกมนะครับ โรงเรียนบ้านไหนหนังของเราเนี่ยนะครับ ได้เข้าร่วมถึง7รุ่นด้วยกันนะครับ แต่ละรุ่น ก็ได้มีเหรียญติดไม้ติดมือกลับมา โรงเรียนทำชื่อเสียงให้โรงเรียนนะครับ และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจอย่างดีให้กับ นักกีฬาคนอื่นนะครับ หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของกีฬาหมัดมวยของโรงเรียน นะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเอาละนักเรียนนะ ในชั่วโมงนี้ ในวิชามวย นะครับสำหรับนี้ ขอทบทวนในเรื่องการใช้อาวุธ การใช้หมัดเนี่ยนะครับ มันจะต้องเริ่มต้นจากการยืน ยืนจรดมวยนะครับ ต้องมีเท้านำเท้าตาม เพื่อในการที่ว่าเราเนี่ยนะครับจะมีฐานที่มั่นคงนะครับ ขยับไปไหนก็ได้นะ การใช้หมัด หมัดมีกี่หมัด หมัดมีแค่2หมัดนะฮะเห็นไหม1 2แรกที่คุณจะทบทวนก็คือการเช็ดนะ ส่วนหมัดที่2ก็คือหมัดหลังเห็นไหม เดี๋ยวครูจะให้พวกเราเนี่ยลองดู ใครก่อนดี นัทซีโอเคผมให้นัทซีหน่อย ลองดูกัน1 2 1 2ชุด เป็นไงยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลยนะครับสำหรับกีฬามวยนะครับ
ยากยากยาก
และณปัจจุบันนี้นะครับ นักกีฬามวยของเรานะครับ ยังมีการแข่งขันในระดับเวทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่าวนางแลนด์มาร์คหรือว่าในจังหวัดพังงาหรือว่าในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งมีการ เข้าร่วมการแข่งขันอยู่เรื่อยๆนะครับ เป็นการชกเขาเรียกว่าเป็นการชก ในแบบอาชีพนั่นเองขอบคุณครับ